อาจารย์ทุกท่านและนักศึกษาทุกคน 呃，接下来用汉语。 <laughs> 各位老师、各位同学，这里是西双版纳职业技术学院第七届东南亚语技能竞赛的
เค
泰语讲故事决赛的现场。
เค
下面，请我们以热烈的掌声，对到场的老师和同学们表示热烈的欢迎。
快了，我讲完就可以走了，
还不可以走呢，要照要照相，要知道名字。
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนนักศึกษาที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อจริงชื่อหยางหยิง ชื่อไทยชื่อจิตราพร วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ขอเชิญทุกคนรับฟังค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง เขาชื่อว่า ผมชื่อซูซวนครับ วันหนึ่ง อากาศแจ่มใส ซูซวนนอนเล่นใต้ต้นไม้ ในขณะนั้น แกะของเขากำลังเล็มหญ้าอยู่อย่างมีความสุข เมื่อสุซวนตื่นนอน เขาก็เดินไปเดินมา เดินไปเดินมา ไม่รู้ว่าทำอะไรดี ก็คิด นี่ทำอะไรดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว เราหลอกชาวบ้านว่ามีหมาป่ามากินแกะดีกว่า ก็ไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วย พวกชาวบ้านจึงพากันวิ่งมาช่วย พร้อมด้วยอาวุธต่างๆ ไหน ไหน หมาป่าอยู่ไหน เอ๊ะ อยู่ไหนดีนะ ตั้งซ้ายมีไหม ตั้งขวามีไหม เฮ้เฮ้ วันต่อมา ซุกซนก็ซนเหมือนเดิม ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะอีกแล้ว ช่วยด้วย พวกชาวบ้านก็รีบวิ่งมาช่วย แต่เมื่อมาถึง ไหน ไหน หมาป่าอยู่ไหน ทำไมไม่เห็นหมาป่าสักตัวอีกเลย ไหน เอ๊ะ อยู่ไหนดีนะ อยู่ทางนี้ดี หรือว่าอยู่ทางนี้ดีนะ เอ๊ะ โดนหลอกแล้ว โดนหลอกอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พวกชาวบ้านโมโห เฮ้ย ทำไมโกหกแบบนี้ ก็กลับออก จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ได้มีหมาป่ามากินแกะจริงๆ เฮ้เฮ้เฮ้ กินตัวไหนดีนะ คิดออกแล้ว กิน กินหมดเลยดีกว่า เจ้าหมาป่าก็เริ่มกินแกะทีละตัวทีละตัว สุสนตื่นนอนมาเห็น <gasps> ทำยังไง เอายังไงดีล่ะ เอายังไงดีล่ะ ก็รีบไปในหมู่บ้านขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วย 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 ช่วย หมาป่ามากินแกะแล้ว แต่เมื่อคอแหบคอแห้ง แต่ก็ไม่มีใครมาช่วย แม้แต่คนเดียว เจ้าหมาป่าก็เริ่มกินแกะทีละตัวทีละตัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินสุสนสุสนสู้หมาป่าไม่ได้ ก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจ ในที่สุดเจ้าหมาป่ากินแกะจนหมด อร่อยมากเลย สุสนเสียใจมาก เราไม่น่าโกหกทุกคนเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่พูดโกหก เมื่อถึงคราวพูดความจริง ก็ยากที่จะมีใครเชื่อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนนักศึกษาที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อจริงชื่อหลี่กุ้ยเหลียนชื่อไทยชื่อวิภาดา วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานเรื่องหมูน้อยกตัญญูขอเชิญทุกคนรับฟังค่ะ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีลูกหมูกับแม่หมูอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง วันหนึ่ง แม่หมูเกิดล้มป่วยลง ต้องใช้สมุนไพรสามชนิด มาทำเป็นยารักษาตามบทเล่าของคุณหมอหมูป่า เจ้าหมูน้อย เจ้าต้องไปหายาเพื่อมารักษาแม่ของเจ้านะ ซึ่งเจ้าต้องไปขอมาจากม้า กระทิง และสิงโต ครับคุณหมอหมูป่า ผมจะรีบไปขอสมุนไพร และผมจะรีบกลับมา หมูน้อยจึงเดินทางไปหาสมุนไพรเพื่อมารักษาแม่ แล้วหมูน้อยก็ได้พบกับม้า ว่าไงเจ้าหมูน้อย แม่ผมกำลังป่วยหนัก ผมต้องการยาไปรักษาแม่ของผมครับ ฮิฮิฮิถ้าเจ้าต้องการสมุนไพรจากเรา เจ้าต้องวิ่งให้เร็วเหมือนเรา ถ้าเจ้าวิ่งได้ เจ้าจะได้สมุนไพร หมูน้อยจึงวิ่งอย่างสุดกำลัง ถึงแม้ว่าหมูน้อยจะอ้วนไม่ไอก็ตาม หมาได้เห็นความพยายามของหมูน้อย จึงให้ยาหมูน้อยไป หมูน้อยกล่าวขอบคุณ แล้วรีบเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนได้พบกับกระทิง ซึ่งเป็นสัตว์อีกชนิดที่มียาสมุนไพร สามารถรักษาโรคของแม่หมูน้อยได้ ในขณะนั้นกระทิงกำลังปวดท้องหิวข้าวอย่างหนัก โอ้ย ปวดท้องจังเลย หมูน้อย จึงถามลุงกระทิงว่าเป็นอะไรไปครับ ลุงกระทิงจึงถามจึงบอกว่า ตอนนี้ ลุงกำลังปวดท้องเพราะว่าไม่มีอาหารกิน เมื่อหมูน้อยได้ฟังหมูน้อยจึงนำอาหารของตัวให้ลุงกระทิงกินจนหมด ลุง เจ้ามาหาข้าเจ้าต้องการอะไรหมูน้อยตอบว่าผมต้องการยาจากท่านไปรักษาแม่ของผมครับ อ่ะเจ้าเอายานี้ไปรักษาแม่ของเจ้านะ หมูน้อยกล่าวขอบคุณแล้วรีบเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนได้พบกับ สิงโตหมูน้อยเห็นสิงโตจึงรีบเข้าไปหาและขอยาสมุนไพรจากสิงโต ลุงสิงโตครับตอนนี้แม่ผมกำลังป่วยหนักผมต้องการยาไปรักษาแม่ของผมครับ ฮ่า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 ข้าจะให้ยาแก่เจ้าแต่เจ้าต้องใช้ขาของเจ้าทั้งสองข้างเพื่อแลกเปลี่ยนกับยาเอาไหมล่ะ ไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกครับผมต้องใช้ขาเดินต่อไป เพื่อมารักษาแม่ สิงโตรู้สึกตื้นตันใจกับการกระทำของหมูน้อยจึงให้ยาหมูน้อยไป หมูน้อยกล่าวขอบคุณแล้วรีบเดินทางต่อไปเรื่อยๆรีบกลับบ้านเมื่อหมูน้อยกลับถึงบ้านหมูน้อยจึงรีบปรุงยาสมุนไพรให้แม่กินทันทีแม่จ๋าแม่จ๋าแม่กินยานะแล้วแม่จะได้หายไวๆผ่านไปแค่เพียงวันเดียวแม่หมูก็หายดีเป็นปกติ ลูกจ๋าแม่ขอบใจลูกมากเลยนะถ้าแม่ไม่มีลูกแม่ต้องแย่แน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะผมรักแม่ครับแม่ก็รักลูกนะจ๊ะจากนั้นทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ลูกๆทุกคนต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนนักศึกษาทุกคน ผมชื่อจีนไส้วุนเย่นและชื่อไทยชื่ออาริยะ ผมเป็นนักศึกษาปวสหนึ่งสาม วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาเล่านิทานให้ทุกท่านฟัง นิทานของผมคือลูกหมูสามตัว เชิญรับฟังนะครับ การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว ตัวที่หนึ่งมีนิสัยชอบกินและนอน และตัวที่สองมีนิสัยขี้เกียจและชอบเล่น และตัวที่สามมีนิสัยขยันขันแข็ง แล้วมีวันหนึ่ง แม่หมูพูดขึ้นว่า เด็กๆตอนนี้พวกเจ้าก็โตกันแล้วพวกเจ้าต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตของตัวเองแล้วล่ะ ลูกหมูทั้งสามจึงออกไปสร้างบ้านของตัวเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งใช้ฟางมาสร้างบ้าน เขาสร้างบ้านอย่างยุ เขาสร้างบ้าน เขาสร้างบ้านอย่างง่ายที่สุด เพราะ เขา ชอบกินและนอน ไม่อยากเสียเวลาในการสร้างบ้านมากนัก หลังจากที่สร้างสุดเขาก็เข้าไปนอน ส่วนลูกหมูตัวที่สองตัดต้นไม้จากป่ามาสร้างบ้าน บ้านไม้ของฉันจะเป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆเขาได้ชวนพี่ชายและน้องชายมาร่วมงานฉลองบ้านใหม่ของเขาด้วย หลังจากที่งานฉลอง ลูกหมูตัวที่สามก็ขอตัวออกมาก่อนและพูดว่า บ้านของฉันยังสร้างไม่เสร็จเลยฉันต้องรีบแล้วล่ะ ลูกหมูตัวที่สามใช้อิฐมาสร้างบ้าน เขาสร้างบ้านอย่างยุ่งยากมากทีเดียว เพราะเขาต้องการมีบ้านที่มั่นคงแข็งแรง ซึ่งกว่าจะสร้างเสร็จได้ก็ยุ่งยากมากทีเดียว แล้วเวลาเดียวกันนั้นเอง มีหมาป่าตัวหนึ่งจะมากินพวกเขา ลูกหมูตัวที่หนึ่งวิ่งเล่นอยู่นอกบ้าน เมื่อเขาเห็นหมาป่าเขาก็วิ่งกลับบ้านฟางของเขา ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะพ่นลมเป่าบ้านของเกให้ปลิวเลย หมาป่าแผดเสียงดังนั่นแล้ว แล้วมาทั้งหลัง ก็ปลิวไปเมื่อหมาป่าพ่นลมออกมา ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงวิ่งไปยังบ้านของลูกหมูตัวที่สองอย่างรวดเร็ว ลูกหมูตัวที่สองเห็นลูกหมูตัวที่หนึ่งถูกหมาป่าวิ่งไล่ตาม เขาจึงเปิดประตูลับและทั้งสอง ก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านไม้ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะเอาไฟเผาบ้านของเกให้ไหม้เลย ว่าแล้วบ้านไม้ก็ไหม้ไปหมด ลูกหมูทั้งสองจึงวิ่งไปยังบ้านของลูกหมูตัวที่สามอย่างรวดเร็ว ลูกหมูตัวที่สามเปิดประตูให้ลูกหมูอีกสองตัวแล้วลูกหมูทั้งสามจึงซ่อนตัวอยู่ในบ้านอีก แล้วหมาป่าก็ต้องการใช้วิธีเดิมอีกครั้ง แต่ไม่ว่ามันจะทำอย่างไรบ้านก็ยังคงอยู่ในสภาพเดิม ในที่สุด หมาป่า ก็แอบเข้าไปในทางปล่องไฟ แต่ทันใดนั้น มันจึงกลับตกลงไปในหม้อน้ำร้อนที่ตั้งอยู่บนเตา หมาป่าได้รับบาดเจ็บมาก มันจึงวิ่งหนีเข้าป่าไป ขอบคุณครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านและเพื่อนนักศึกษาทุกๆคน หนูเป็นนักศึกษาปวชหนึ่งสาม ชื่อไทยชื่อยานิสา ชื่อจีนชื่อยุ่งโฮ วันนี้หนูดีใจมากที่มีโอกาสมาเล่านิทานให้อาจารย์ทุกท่านฟัง นิทานเรื่องนี้ชื่อไม่ยุติธรรมเชิญรับฟังค่ะ แม่ไก่สองตัวทะเลาะกันเพราะแย่งข้าวโพดหนึ่งเมล็ด เมื่อตกลงกันไม่ได้ แม่ไก่ก็วิ่งไปฟ้องไก่โต้งมาให้ช่วยตัดสิน มานำข้าวโพดมาให้ฉันสิ ไก่โต้งสั่ง แม่ไก่สองตัวก็ซื่อฟัง คาบเมล็ดข้าวโพดมาวางตรงหน้าผู้ตัดสินของ แต่ไก่โต้งกลับรีบจิกข้าวโพดกินอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ ไม่ยุติธรรม แม่ไก่ท้องเสียงแหลมและวิ่งเข้าป่าไปประทุกหมาจิ้งจอก ไปพาไก่โต้งมาพบฉันหน่อย หมาจิ้งจอกสุดปาก แม่ไก่ก็กลับมาหลอกลวงไก่โต้งให้เข้าไปในป่า หมาจิ้งจอกก็งับไก่โต้งทันที ไม่ยุติธรรมเลยนะ แม่ไก่บ่นและพากันไปหาความยุติธรรมหมาป่าอีก ทำอย่างนี้ไม่ถูกเลิก ไปพาเจ้าหมาจิ้งจอกมา มาสิ หมาป่าคำรามแกล้งทำเป็นโกรธแค้น แต่เมื่อแม่ไก่หาอุบายหลอกลวงหมาจิ้งจอกมาถึงถ้ำของหมาป่า หมาจิ้งจอกก็ตกเป็นเหยื่อของหมาป่าอีกเช่นกัน โอ๊ย ไม่ยุติธรรม แม่ไก่ตะโกนและวิ่งหนีไปพึ่งหมี เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ตอนแรกเราก็ทะเลาะแย่งข้าวโพดกัน ไปขอไก่โต้งให้ช่วยตัดสิน แต่ไก่โต้งกลับกินข้าวโพดของเรา ไปฟ้องหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกก็กินไก่โต้ง ไปร้องทุกข์หมาป่า หมาป่าก็กินหมาจิ้งจอกอีก เห็นไหม ไม่ยุติธรรมเลยนะ แม่ไก่บ่น เอาละ ไปพาเจ้าหมาป่ามาพบค่ะ หมีออกคำสั่ง เรื่องก็ลงรอยเดิม หมาป่าตกเป็นเหยื่อของหมีอีก ตอนนี้ก็ถึงคราวเจ้าละ หมีหันมาขู่โซ่แม่ไก่ทั้งสอง แม่ไก่จึงวิ่งหนีสุดฝีเท้า พอรอดพ้นอันตรายแล้ว แม่ไก่ก็หันมาประชดกัน ดูสิ ข้าวโพดแพงเมล็ดเร็ว ทำให้สัตว์ทั้งหลายอิ่มหนำสำราญไปตามๆกัน มีแต่สองเราที่ทะเลาะแย่งข้าวโพดกัน กลับหิวโหย ไม่ยุติธรรมเลยนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจผู้อื่น บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ ชอบเอาเปรียบผู้อื่น คนโง่มักเป็นเหยื่อของคนฉลาด ขอบคุณค่ะ